ธนาคารแห่งประเทศไทย ร่วมกับสถาบันอาชีวศึกษา จัดทำโครงการ Fin D we can do เพื่อบ่มเพาะภูมิคุ้มกันและทักษะทางการเงินที่ดี ให้แก่นักเรียน นักศึกษาอาชีวะ รวมทั้งต่อยอดการสร้างเครือข่ายขยายความรู้ทางการเงิน ไปยังสถาบันอาชีวศึกษาทั่วประเทศอย่างยั่งยืน ซึ่งครั้งนี้เป็นการแข่งขันปีที่ สี่ ในระดับภูมิภาค
โครงการ Fin D We Can Do ปีที่สี่เนี่ยนะครับ ครั้งเราจัดมาอย่างต่อเนื่องนะครับ วัตถุประสงค์ในการจัดโครงการลักษณะนี้เนี่ย เพื่อเป็นการส่งเสริมความรู้ทางการเงิน ซึ่งเป็นพันธกิจหลักหัวข้อหนึ่งของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ที่จะสร้างภูมิคุ้มกัน สร้างองค์ความรู้ให้ประชาชน ในการรู้จักเงิน รู้จักบริหารทางการเงิน รู้จักออม รู้จักหนี้ และที่สำคัญคือสามารถที่จะบริหารจัดการ ทางการเงิน รู้จักบริหารหนี้และและสามารถที่จะมีเงินออมใช้ในชีวิตได้อย่างเป็นสุขครับ เราได้มีการ ดำเนินการในการประชาสัมพันธ์ แล้วก็ขยายผลอย่างต่อเนื่องนะครับ จริงๆเราทำหลายโครงการนะครับในในเรื่องของการส่งเสริมความรู้ทางการเงิน Fin D We Can Do เนี่ยเราจะมุ่งเน้นที่น้องๆนักศึกษา ปวช ปวส น้องๆที่กำลังจะเริ่มทำงานนะครับ เพื่อที่จะ สร้าง ความตระหนักรู้ทางการเงินนะครับ ให้ สำหรับกลุ่มที่ที่กำลังจะเป็นแรงงานใหม่นะฮะ ให้รู้จักหาหารายได้ รู้จักการออม แล้วก็เมื่อพร้อมที่จะ บริหารเงินได้เมื่อเริ่มทำงานนะครับ เราเริ่มจากจำนวนเล็กๆนะฮะไม่กี่ไม่ไม่กี่วิทยาลัย ตอนนี้ขยายผลไปเกือบแปดสิบวิทยาลัยแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีการ ติดต่อประชาสัมพันธ์ให้ความรู้แล้วก็ติดตามผลกับวิทยาลัยต่างๆเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ยังมีโครงการที่จะ ขยายผลให้ความรู้ต่อไปครับ นอกนอกเหนือจากโครงการ Fin D We Can Do แล้วยังมีเราเรายังมีอีกโครงการหนึ่งเป็น Fin D Happy Life นะครับที่จะ ดำเนินการในการให้ความรู้ทางการเงินกับกลุ่มที่ทำงานแล้วในสถานประกอบการต่างๆนะครับ เพื่อที่จะ ให้มีความตระหนักรู้ทางการเงิน เช่นกันครับในเรื่องของการรู้จักเงิน รู้จักการออม รู้จักการบริหารเงิน แล้วก็รู้จักการบริหาร การบริหารหนี้ครับ
ในการประกวดครั้งนี้ สถาบันที่ได้รับรางวัลชนะเลิศได้แก่ วิทยาลัยการอาชีพนวมินทราชินีมุกดาหาร ได้รับรางวัลสูงสุด ห้าหมื่น บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ วิทยาลัยเทคโนโลยีช่างกลพาณิชยการ นครราชสีมา ได้รับเงินรางวัล สี่หมื่น บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ได้แก่วิทยาลัยเทคนิคสว่างแดนดิน ได้รับเงินรางวัล สามหมื่นห้าพัน บาท
ครับ สวัสดีครับกับผมนายตะวันชัยยงนะครับ ชื่อเล่นชื่อน้องไตเติ้ลมาจากวิทยาลัยการอาชีพนวมินทราชินีมุกดาหารครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิมลดาพลุกา ชื่อเล่นชื่อพลอยค่ะ มาจากวิทยาลัยการอาชีพนวมินทราชินีมุกดาหารค่ะ ก่อนอื่นนะคะ หนูต้องขอขอบคุณธนาคารแห่งประเทศไทย สาขาภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ที่ให้ความรู้ดีๆกับหนูค่ะ อย่างก่อนอื่นเลยนะคะ ประโยชน์ที่ได้จากโครงการนี้คือ มันทำให้หนูได้รู้จักคิดเงินคิดก่อนใช้ค่ะ และรู้จักบริหารจัดการเงินให้ดีขึ้นค่ะ
ซึ่งประโยชน์เนี่ยมันก็ทำให้พวกเราเนี่ยรู้จักการบริหารจัดการเงินได้ยิ่งขึ้น ซึ่งเราจะนำประโยชน์พวกนี้ไปต่อยอดแล้วก็ขยายผลให้กับทุกๆคนแล้วก็คนในชุมชนไม่ว่าจะในวิทยาลัยหรือว่าภายนอกต่างๆ ให้เขาได้รับรู้แล้วก็ประสบผลสำเร็จเหมือนพวกเราครับ
อยากจะเชิญชวนพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ มาเป็นส่วนหนึ่งในสมาชิกของพวกเราค่ะ
ครับใครที่ยังว่าเก็บเงินไม่เป็น ยังไม่มีการรู้จักบริหารจัดการเงินที่ดีนะครับ ก็อยากให้มาเข้าร่วมโครงการ Fin D season ไฟว์ในครั้งต่อไปนะครับ ขอขอเชิญทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะดิฉันนางสาววรรณวิสาจันเพนนะคะ มาจากวิทยาลัยเทคนิคหลังจากที่หนูเข้าโครงการนะคะ
แล้วเขมราฐ
หนูรู้สึกว่าจากที่ได้ทำโครงการ หนูรู้สึกว่าการออมเงินมันมีประโยชน์มากค่ะ เพราะว่าถ้าเราอยากถ้าเราแบบว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรเราก็จะได้นำเงินส่วนนี้มาบริหาร เพราะว่าผู้ปกครองอาจจะไม่ได้มีค่าใช้จ่ายให้เราปกตินะคะ
เพราะว่าเสมอไป
จะบางวันก็ไม่ออมเพื่อนหนูอะค่ะ บางวันก็ไม่ออม บางวันก็ออม แต่ว่าทุกวันนี้ค่ะ อย่างน้อยๆเช้ามาปุ๊บธนาคารโรงเรียนเราจะเปิดเช้าแล้วก็เที่ยงอย่างวันละสองครั้งอะค่ะ แล้วเพื่อนหนูปุ๊บเช้ามาเขาจะถือตังไปออมเลยค่ะ แล้วแต่คนว่าเช่นหนูนะคะ
อืม
ทุกวันนี้จะเช้ามาปุ๊บถือแบงค์ยี่สิบแล้วก็สมุดบัญชีไปออมเลยค่ะ อย่างน้อยๆวันหนึ่งหนูต้องได้ยี่สิบบาทขึ้นไปค่ะ
อืมใน